วัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ตัวนี้แยกขายนะคะ เป็นโรตารี่ค่ะ จอบหมุนนะคะ RX 220H นะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่รถไถรุ่น MU55 นะคะ แล้วก็ M60 M70 M85 M95 นะคะ ใส่ได้เลยนะคะ2เมตร20นะคะ ตัวนี้ใครที่หาอยู่นะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เดิมๆเลยนะคะ ใบเต็มนะคะ ตัวนี้เป็นใบใหม่เลยนะคะ ใหม่ๆเอี่ยมๆเลยนะคะ ตัวนี้ จอบหมุนตาช้างค่ะ RX 220H นะคะ ตัวนี้สภาพสวยเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวให้ดูสภาพรอบๆกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ สวยนะคะ ตัวนี้ใครที่หาใส่รถไถอยู่นะคะ รุ่นใหญ่หายากนะคะ รุ่นนี้2เมตร20นี่ค่ะ สภาพสวยเลยนะคะ ไม่มีรอยติที่ติเลยนะคะ ตัวนี้ ใบเต็มนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 62,500 บาทนะคะ 62,500 บาทนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถโทรสอบถามได้เลย 0819136451 นะคะ จอบหมุนตาช้างนะคะ2เมตร20ค่ะ ใส่รถไถรุ่น M นะคะ ตัวนี้ใครหาอยู่นะคะ รีบโทรมาได้เลยนะคะ สวยๆเพิ่งเข้ามาเลยค่ะ สนใจก็โทรสอบถามกันได้นะคะ 0819136451 ค่ะ